สำหรับใครนะคะที่ลงคอร์สออนไลน์เปิดสร้างรายได้กับ Facebook Level Up โดยแอดมินพี่แนนนะคะ เวลาที่เราจะเรียนนะคะ ให้เราเนี่ยกดไปที่ขีด 3 ขีดนะคะ กรณีที่ท่านดูผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ กดไปที่ขีด 3 ขีดแล้วกดไปที่คู่มือนะคะพอกดไปที่คู่มือแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ท่านก็จะเห็นนะคะว่าในหัวข้อแต่ละเลเวลเนี่ยมีกี่โพสต์นะคะ ซึ่งเลเวลที่1เนี่ยจะมีทั้งหมด 19 หัวข้อย่อยด้วยกัน เราสามารถกดดูโพสต์ทั้งหมดได้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราดูผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ย ถ้ากรณีคลิปที่มันเป็นแนวนอนเนี่ยหน้าจอมันจะเล็กนะคะ ให้เราทำการกดแบบ full screen นะคะ ก็คือกดไปที่ ในส่วนของ ริมหน้าจอนะคะ มันจะมีเมนูที่เป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมด 4 ทิศนะคะ จิ้มไปเลยนะคะ ให้มันแสดงแบบเต็มหน้าจอเราก็จะเห็นคลิปวิดีโอชัดขึ้น ถ้าคุณ ดูผ่านมือถือเป็นหลักนะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนแนวนอนก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ ก็คือเปิดให้มันเต็มหน้าจอ เพราะจริงๆมันโดน crop ส่วนนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะอัตราส่วนอันเนี้ยก็คือเป็นแบบ full screen นะคะ แต่ว่าเวลาที่มันแสดงบนฟีดของ Facebook เนี่ย มันจะตัดเหลือประมาณ 4 ต่อ 5 นะ เราอาจจะเห็นไม่เต็มหน้าจอสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่ได้ขยาย ให้เต็มนะคะ